ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลรีวิวด้านยานยนต์และอากาศยานเชิงลึก เทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์พิเศษเกี่ยวกับเครื่องจักรสุดล้ำที่กำลังกำหนดอนาคตขององค์การป้องกันประเทศและการขนส่ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Boeing F สิบห้า EX Eagle ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ด้วยพลังความแม่นยำและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น F สิบห้า EX Eagle ไอ ไอ เป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่ของเครื่องบินตระกูล เอฟ สิบห้า อันเป็นตำนานโครงสร้างของมันยังคงอิงจากรุ่นก่อนที่พิสูจน์แล้วในสนามรบ แต่ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ สถาปัตยกรรมดิจิทัลและระบบอาวุธที่ล้ำหน้าออกแบบมาเพื่อภารกิจทั้งการครองอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน F สิบห้า EX ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดทั้งด้านประสิทธิภาพและความพร้อมในการนำไปใช้จริง ด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมากที่สุดในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ มันจึงกลายเป็นอาวุธสำคัญในสมรภูมิยุคใหม่ เครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า จำนวน สอง เครื่องทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค สองจุดห้า และยังมีพิสัยการบินที่ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ โดยได้รับการเสริมด้วยถังเชื้อเพลิงเสริมและระบบจัดการเชื้อเพลิงขั้นสูง F สิบห้า EX สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ถึง ยี่สิบสอง ลูกหรือเลือกบรรทุกอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงที่หลากหลายได้ตามภารกิจ ภายในห้องนักบินของ F สิบห้า EX ก็ล้ำหน้าไม่แพ้กันมีหน้าจอสัมผัสแบบกว้างระบบดิจิทัล Fly by Wire และระบบควบคุมที่ช่วยลดภาระงานของนักบิน พร้อมให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์อย่างแม่นยำ ตัวเครื่องรองรับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง จึงสามารถป้องกันการรบกวนสัญญาณและการตรวจจับจากเรดาร์ได้ เรดาร์แอน เอ พี จี แปดสิบสอง เอ อี เอส เอ ที่ติดตั้งกับเครื่องนี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายระยะไกลได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีใหม่ได้ง่ายดายในอนาคต ในด้านความอยู่รอด F สิบห้า EX มาพร้อมระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ เช่นตัวรับสัญญาณเตือนภัยจากเรดาร์ อินฟราเรดค้นหาและติดตาม และระบบส่งข้อมูลความเร็วสูงทำให้สามารถปฏิบัติการทั้งแบบเดี่ยวและแบบเครือข่ายร่วมกับเครื่องบินลำอื่น ฐานภาคพื้นดินและศูนย์บัญชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สองหมื่น ชั่วโมงการบิน ซึ่งมากกว่า เอฟ สิบห้า รุ่นเดิมถึง สอง เท่าลดค่าใช้จ่ายด้านการซ่อมบำรุงในระยะยาวได้อย่างมาก ในเชิงยุทธศาสตร์ F สิบห้า E X ถือเป็นกำลังเสริมสำคัญของ F สามสิบห้า โดย F สามสิบห้า เน้นความสามารถในการลอบเร้นและเจาะลึกเข้าไปในเขตข้าศึก ขณะที่ F สิบห้า E X เน้นด้านพลังยิงความเร็วและความยืดหยุ่นในการใช้งานในหลากหลายภารกิจ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่การลอบเร้นไม่ใช่ข้อได้เปรียบหลัก ด้วยการส่งมอบที่เริ่มต้นแล้วและอยู่ระหว่างการทดสอบใช้งานจริง F สิบห้า E X พร้อมแล้วที่จะยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ในอนาคตด้วยดีไซน์ที่เชื่อถือได้ผสานเทคโนโลยีล้ำยุค ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคถัดไป แต่ยังเป็นอาวุธหลักในแนวหน้าอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม MAS Auto Garage หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเนื้อหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกัน เครื่องบินและนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ